Hi everyone, this is Lisa. I'm here on set for สวัสดีครับวันนี้เรารวมกระแสะข่าวดีของน้องลิซ่าจากทั่วทุกมุมโลกเลยเริ่มที่ประเทศเกาหลีก่อนเลยครับล่าสุดนักแสดงชาวเกาหลีใต้คุณชินจูอาเนี่ยได้มาโพสต์ภาพลูกชิ้นยืนกินของน้องลิซ่าทำให้สื่อเกาหลีเนี่ยเขียนถึงบทสัมภาษณ์ที่น้องลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการของคุณวูดดี้ว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินที่บ้านเกิดของตัวเองแล้วก็มีคนจํานวนมากแห่ไปซื้อไม่รู้อีกหน่อยเราจะได้เห็นทัวร์คนเกาหลีแห่มากินลูกชิ้นที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับที่แน่ๆประเทศจีนรอแล,แล้วแหละบุรีรัมยเตรีมคนนเเเเยยอะะได้้ลลแแมทิิซ่าาาีํใหศรรษกกจผย วัฒนธรรมของบ้านเราจเจริญขึ้นมากจริงๆครับมาดูทางฝั่งอเมริกาบ้างครับล่าสุดยูทูบเบอร์ชาวไทยนะฮะที่ไปอาศัยอยู่ที่อเมริกาใช้ชื่อช่อง YouTube ว่าจีโรชานเขาได้ไปสัมภาษณ์คนไทยในอเมริกาที่คุกคีอยู่กับวงการมอเตอร์ไซค์นะครับกลายเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ที่น้องลิซ่าเคยถ่ายคู่กับหมวกกันน็อกของเซรีนขายดิบขายดีมากจนกลายเป็นรุ่นติดปากคนนะฮะเรียกรุ่นนี้ว่ามอเตอร์ไซค์ของลิซ่าไปแล้วอย่างนี้เราต้องมารอดูกันนะครับว่าเจ้าดู ที่ปรากฏใน MV ็มลลิซานี่จะขายดิบขายดีโซเอาท์หรือเปล่าเพราะราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับเห็นว่าผลิตมีจํากัดด้วยสําหรับตัวท็อปแล้วก็ราคาสูงสุดเนี่ยเกือบ8ล้านบาทไทยเลยทีเดียวต้องเรียกได้ว่าระดับเจ้าสวนเท่านั้นแหละถึงเล่นได้มาดูทางฝั่งจีนบ้างดีกว่าครับมาเยอะฮะคราวนี้ทั้งโรงเรียนเด็กโรงเรียนสอนเต้นนักกีฬาทีมชาติพวกเขามาแข่งกันเต้นเพลงลลิซาแล้วมันนี้เต็มไปหมดเลยครับอย่างในโรงเรียนนะไม่รู้เขามุด VPN มาปั่นวิว u t u b e ให้น้องลิซ่าหรือเปล สิบหกล้านใช่ไหมครับห้องนี้น่าจะเก็บไปสักร้อยล้านวิวแล้วแหละเมื่อครูของคุณเป็นบิงก็จะประมาณนี้นะฮะไม่รู้โรงเรียนไทยมีบ้างไหมครับแบบนี้โรงเรียนใครมีพิมพ์ไว้หน่อยนะส่วนด้านโรงเรียนสอนเต้นก็มาครับเห็นไดโนเสาร์สามท่านนี้ไหมฮะชมพูเขียวฟ้าเขามาเต้นเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าครับคือเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าตอนนี้กำลังดังในทิกตอกทั่วโลกจริงๆฮะโดยเฉพาะการนํามาใช้กับสควิตเกมซีรีส์สุดฮอตแต่ตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกอยากทุบทีวีทิ้งประมาณหนึ่งนะโดยอย่างที่เเหห็็นนนนะลีีาาาท่่้กไมรรดจิงอชแ เห็นหน้าคนเต้นแล้วสแบบนี้ถ้าถอดชุดน่าจะพริ้วกว่าเดิมนะยังไม่หมดครับนักกีฬาทีมชาติก็มานะโดยท่านนี้เป็นนักกีฬาไอสเก็ตทีมชาติจีนได้มาโชว์ลีลาในเพลงลลิสาที่สําคัญใส่รองเท้าสเก็ตเต้นด้วยหน้าตาก็สะสวยหุ่นดีมากจะว่าไปนักกีฬาไอสเก็ตแต่ละประเทศนี่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะยิ่งเต้นเพลงของน้องลิซ่าแบบนี้ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่เลยต้องเรียกว่ากระแสะของน้องลิซ่าในจีนนี่ดังมานานมากแล้วนะก่อนที่เธอจะไปเมืองจีนครั้งแรกซะอีกแต่ ก็น่าจะเป็นตอนไปออกรายการยูทวิตยูซีซัน2และซีซัน3ตามลำดับนี่เองหลังจากนั้นเธอก็ได้รับโฆษณามากมายนะครับจากแบรนด์จีนหลายตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยวน้ำยาปรับผ้านุ่มมือถือ Vivo เป็นต้นมาครบทุกวงการเลยทีเดียวครับมาต่อกันที่วัยรุ่นฝรั่งเศสบ้างถึงแม้ตัวน้องลิซ่าจะยังไปไม่ถึงปารีสนะฮะแต่เพลงมารอแล้วครับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีการเปิดเพลงล,ลิษาให้ลูกค้าได้ฟังเพลินๆระหว่างต่อคิวจ่ายตังนะถ้าเป็นเมืองไทยสงสัยต้องมีคนลุกเข้ามาเต้นแน่นอนนะครับถ้าเปิดในเซเว่นนี่สำหรับลิซ่านั้นมีข่าวว่าจะไปปารีสวันที่4ตุลาคมนะครับเพื่อร่วมงานเลี้ยงของงานแอนดัมนั่นเองเนื่องจากเซรีนปีนี้ที่เธอเป็นตัวแทนให้อย่างเป็นทางการระดับโลกนะฮะไม่มีตารางงานที่ชัดเจนโดยคาดว,ว่าเธอจะกลับเกาหลีใต้ประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับสรุปไปอยู่ฝรั่งเศส10กว่าวันก็มีข่าวลือหลากหลายนะไม่ว่าจะไปทํํา MV หรือาทาเพลงร่วม กับ DJ s n สเนแล้วก็โอซูนาหรือเปล่ารวมถึงอาจจะรับงานของเซรีนเพิ่มเติมไหมเจอผู้บริหารเซรีนอย่างเอีสลิมมาหรือเปล่าหรือแค่ไปพักผ่อนเฉยๆก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยขอให้เฮงๆประสบความสําเร็จขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกับงานปารีสแฟชั่นวีคครั้งนี้เตรียมตัวมาดูวิดีโอคลิปภาพถ่ายสวยๆของเธอได้เลยส่วนแฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่านะครับคาดว่าน่าจะมาชุดสีดําแน่นอนนะดูจาก3สาวรุ่นพี่อย่างเจนนี่โรเซ่และจีซูที่ออกเดินทางไปก่อนหน้านี้แล้วใส่สีดดําหมเลย ครับมีโลเซ่ก็มีการใส่สูตรสีเทาทับมีคนแซลเจนนี่ด้วยนะว่าคล้ายชุดของคิมคาเดเชียนในงานไม่เกาล่ะไม่รู้ค่ะกลับจะใส่สีชมพูหรือเปล่านะครับจะได้เป็นแบล็ k พิง k นั่นเองอถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ